ตกลงประเทศไทยเฮานี่มีรัฐบาลหัวควาย มีรัฐบาลบักแบน มีนายกส้นตีนแบบนี้ก็มีได้เนาะครับ แต่ละมื้อแต่ละเว็นแม่งบ่เฮ็ดการเฮ็ดงาน แม่งแล่นแต่นำบักทักษิณ บักนช.หัวควายนั่นผู้เดียว บักนช.จังไรอัปปี บักเผาบ้านเผาเมืองนั่น มันเป็นจั่งใดครับ เป็นรัฐบาลแล้วบ่เฮ็ดหยัง ไอ้พวก 10 กว่าล้านเสียงที่เลือกมึงมาน่ะรวยกันแล้วบ่ ไอ้พวกควายแดงทั้งหลายอะ เฮ็ดให้คนอื่นเขาตกระกำลำบากไปนำพวกมึงอะ ที่พวกมึงเลือกพรรคเพื่อไทย พรรคเผาบ้านเผาเมืองอะ พวกมึงมักกันจั่งซี้ติ ของดีๆ พวกมึงบ่มัก มักของอัปปีจังไร พวกนักโทษหนีคดีจั่งซี้บ่มาบริหารประเทศ ด่าลุงตู่มา 8-9 ปีว่าประเทศไทยบ่มีหยังเปลี่ยนแปลง ประเทศไทยบอบช้ำ บอบช้ำพองบ่ ลุงตู่เขาเฮ็ดกันมานี่เจริญรุ่งเรืองจนนานาประเทศเขายอมรับประเทศไทยว่าเป็นอันดับ 1 ใน 5 ของโลกแล้วซุมื้อนี้ พอพวกมึงเข้ามาบริหารประเทศไทยแม่มึง GDP ตกหล่น อิหยังหล่นเบิด บ่เฮ็ดแม่มันหยัง ไปเลียดากดมดาก เลียขี้แต่บักทักษิณคนเดียวพวกมึงอะ บ่ว่าไผ บ่ว่าฝ่ายค้านก้าวไกล บ่ว่าอิหยังก็บ่เฮ็ดแม่มันหยังจักคน ประชาชนคนอื่นเขาก็เลยพลอยระกำลำบากนำพวกมึงอะ เขาตกงานเกือบแสนคนแล้วเนี่ย โรงงานปิดไปเท่าใดแล้ว ซูซูกิก็ปิดไปแล้ว พวกมึงสิเอาจั่งใดกับประชาชนที่ไอ้บักนายกเศษหมา บักนายกหัวควายนี่ เลียดากเข้าไป เลียดาก บักทักษิณเลียดาก เลียขี้แม่งเข้าไป เป็นนายกก็เป็นนายก เป็นควาย เป็นให้เขาจูงจมูกคือหมูคือหมาเนี่ย เขาสิจูงไปไสก็ได้ โอ้ บักทักษิณก็ซั่วเนาะ ซั่วคือหมูคือหมานี่ คนดีๆ เบิดละบ่ประเทศไทย คือเอาคนจังไรอัปปี พรรคจังไรอัปปี พรรคบักแบน พรรคเผาบ้านเผาเมืองอะมาบริหารประเทศ เป็นจั่งใดล่ะบาดนี้ ดีกับลุงตู่บ่ ฮะ บักเศษหมา มึงบริหารจั่งใด มึงบริหารบักทักษิณ มึงบริหารประเทศไทยจั่งใด เขาคืนอำนาจให้พวกมึงแล้ว พวกมึงคือเก่งแต่ปากแท้ ตอนหาเสียงคือด้อยค่าเขาคักแท้ ปัญหาเอาอีหลีพวกมึงบ่เฮ็ดแม่มันหยัง มีแต่มาล้างผลาญประเทศ มีแต่มาเอาเงินเอาทอง โกยเงินโกยทองอะ แดกไปจักกี่แสนล้านพันล้าน จักกี่ล้านล้านแหละที่พวกมึงล้างผลาญภาษีพวกกูนี่ กูบ่เห็นหยังได้หยังกับพวกมึงเลย พวกมึงเฮ็ดแม่มันหยังไอ้สมรสเท่าเทียม สมรสเท่าเทียมโคตรพ่อโคตรแม่นั่นล่ะ มึงบ่ไปหาเฮ็ดอย่างอื่น อันที่มันดีกันนี่มึงบ่เฮ็ด เฮ็ดบักแบนหัวควายจั่งซี้ ซอฟต์พาวเวอร์ ซอฟต์พาวเวอร์ โคตรพ่อโคตรแม่บ่ ซอฟต์พาวเวอร์หัวควายจั่งซี้ ปากท้องข้าวของแพง ผ้าต่างๆ นี่พวกมึงบ่สนใจ ค่าน้ำค่าไฟที่พวกมึงโฆษณาหาเสียงไว้ หาเสียงไว้ พวกมึงคือบ่เฮ็ด เฮ็ดส้นตีนจั่งซี้ พวกมึงก็เฮ็ดเป็นเนาะ ไอ้พวกสัตว์นรกทั้งหลายนี่ โคตรพ่อโคตรแม่เอ้ย กูก็พลอยลำบากไปนำ